ตอนนี้ก็เอาลำโพงตัว Harman Kardon ตัวเล็กตัวจิ๋วของผม มาทดสอบแล้ว ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ <laughs> พอเอามาดูจริงๆเล็กนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ก็มันจะเป็นลำโพงขนาดดอกแค่1นิ้วเองครับ1นิ้วแต่มี2ดอก มันน่าจะอยู่ในพวก อาจจะอยู่ในพวกโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นพวกลำโพงทีวีขนาดเล็กนะครับ มันก็เลยเล็กเล็กดีครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมี passive ทั้งหมด2ฝั่งเห็นไหม2ฝั่ง นี่ ก็มันเป็นของดีอยู่นะครับ ยี่ห้อ Harman Kardon นะครับ เนี่ย Harman Kardon ของดีเลยแหละ เสียงใช้ได้เลยครับ ก็วันนี้ผมก็เอามาต่อกับแอมของตัวนี้ครับ แอมผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้ครับ ซื้อมานานเกินละ ไม่ค่อยแมารีวิวจริงๆแอมตัวนี้มันสามารถโหลดแอปตัวนี้มาใช้ได้ครับ มันก็จะมีแอปในตัวสามารถปรับโทนเสียงได้ ก็สเปคมันจะอยู่ประมาณ 50 วัตต์มั้งนี่ มันมีชื่อรุ่นอยู่ XYAP15H นี่ แล้วผมก็มาประกอบ แอมตัวนี้มันใช้ไฟได้ตั้งแต่ 8 โวลต์ถึง 24 โวลต์ครับ แต่ตอนนี้ผมใช้แค่ 12 โวลต์นะ 12 โวลต์ผมก็ใช้ถ่านแค่นี้แหละ ใช้แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์เนี่ย แบตเตอรี่ 18650 เนี่ย แล้วก็มาทำการดัน step up มันให้มาเป็น 12 โวลต์ เดี๋ยวขอวัดไฟดูก่อนว่ามันได้ 12 โวลต์จริงไหม ก็เช็คไฟกันก่อนครับ ว่าได้ประมาณกี่โวลต์ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะครับ เพราะว่าไฟมันไอบอร์ดตัวนี้มันจะทำหน้าที่ชาร์จด้วย เราก็ชาร์จผ่านชุดนี้ แล้วมันก็จะไปเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่มันก็จะแปลง step up ออกมา เป็น ผมน่าจะตั้งไว้ 12 โวลต์ครับ โอเค 12.09 โวลต์อยู่นะ ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ ส่วนแอมผมก็เอาต่ออย่างนี้เลย สายสีของตัวลำโพงนะครับ สีดำเป็นขั้วลบนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ของตัวลำโพงตัวนี้ นี่เรามาทดสอบเสียงกันดูดีกว่า ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน จะเปิดเพลงแล้วนิดนิดหน่อยก็พอแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ นี่
มันหางานงานยาก ยามไปสมัครไปไม่เลือกหน้าค่าจ้างราคาไม่
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ ขอหยุดไปแป๊บหนึ่งนี่ครับลำโพงตรงนี้จะเป็นเสียงเป็น full range นะครับ เป็น full range แต่เบสมันจะไม่ค่อยออกที่ลำโพงตัวนี้ มันก็เลยต้องทำ passive มา ที่ตรงนี้ครับ มาลองฟังเสียงดู
Made in Thailand นางบ้านนา มาด้วย แสงคน
จะ
60 Minutes Long Play
ลองเพลงหลายๆแนวไปแล้วกันนะ
The Original Long Play.
ครับ ทำไมเพลงไม่ค่อยขึ้นเลยอันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย กวนตา ไปหน่อย และอาจใช้ถ้อยคำ ไม่ค่อยเป็นตัวกล้ากล้า ยังเก่งก็สบตาไม่กล้าจะบอกใคร เธอเคยชวนไปไหนก็ไปเพียงคำหวานแค่ไม่กี่คำ
ใช้ได้เลยนะ ถ้าวางอย่างนี้เสียงดีกว่ายกขึ้นนะ
แต่สุดท้ายก็โดนเขาทำแล้วก็ช้ำคนเดียวทุกที เจ็บก็จำให้มันขึ้นใจไม่ต้องช้ำข้างเดียวทั้ง
โอเคเดี๋ยวลองเสียงพิณแล้วกันครับเสียงพิณมันจะได้ฟังได้ยาวๆครับ แต่เปิดดังก็ยังเสียงแตกครับเพราะว่าลำโพงมันเล็ก โอเคเนาะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แต่รู้สึกว่าของจะหมดอยู่นะ <laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นบอร์ดแปลงเดี๋ยวทิ้งลิงก์บอร์ดแปลงอย่างนี้ให้ไว้ให้ด้วยแล้วกันครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าถ้ารุ่นใหม่มันเป็น Type C ละ โอเคนะครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดี
ที่สุด
สวัสดีนะครับ พวกเราภูมินครับ